สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วันที่ แปด ของการถ่ายรูปรับปริญญาให้ครบทุกจังหวัดในประเทศไทย แล้ววันนี้ครับ ตื่นมาตีห้า เห็นไหมเนี่ย เพราะว่าตอนนี้นะครับ เราจะไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นที่ทะเลสาบสงขลานะครับไม่ต้องมาเตรียมตัวแต่เช้านี่ยังมืดอยู่เลย นี่ เราอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้มานอนแถวสงขลา วันนี้ก็จะเปิดรูปแรกเร็วหน่อย เพราะว่าคุณวอมเนี่ยเขาอยากได้ภาพแบบพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย ไม่รู้เป็นไร อืม ง่วงมาก ไป งั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
ไป เรารีบไปถ่ายรูปกลับมานอนกันดีกว่า ไปดูว่าไอ้สัตว์
อ้าว ไปแค่สามคนเหรอ
กบไม่ตื่น
สวัสดียามเช้ากับทุกคนนะครบทีมแล้ว ว้าว เป็น morning routine ที่ดี เอ้ย เป็น morning mood ที่ดีมาก
มาเราก็มาสู่ช่วง อะไร
อันล็อกจังหวัด
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดที่ ยี่สิบหก ก็คือจังหวัด อะไรครับ
สงขลาครับ
สงขลา
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอันล็อกจังหวัดกันเลยดีกว่า
มา
ปล่อยกันมาแล้วครับ ที่
กลางกลางนะครับกลางกลางสิว่าไอ้ที่ อยู่ไหน
น้องแมนตี้
โอ
นี่
้
จังหวัดโอ้โหได้ใหญ่อะเนี่ย
โอ้
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
อืม อ่า
ไปไปมึงมึงซุยเลยมึงซุยเลย
นี่
จังหวัดนี้เนี่ยมึงเขาเรียกว่าประสบการณ์เยอะอืมใช่ไหมเคยมาไหมเนี่ย
ไม่เคย
อ้าว
เอา
ทำไมไม่เคยวะ
อืม
เคยมา
บ้านแฟนเก่ามึงไม่ใช่เหรอ อืม
เอาไปลงได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโนโนราโนราอ่าสงขลา
โอ้ยเหลืออีกสองจังหวัดก็จบภาคใต้แล้ว
เออแม่ง
อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องสงขลากันดีกว่าอ่ะเมื่อคุณพูดถึงสงขลาแล้วคุณจะนึกถึงอะไร
อืม สงขลาเหรอไอสิ่งแรกที่กูนึกถึงคือกูนึกถึงหาดใหญ่แหละ
พูด เออ
เออเพราะว่าหาดใหญ่มันเป็นเออเป็นอำเภอที่เจริญสุดในภาคใต้แล้วก็เป็นเมืองใหญ่สุดในภาคใต้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นึกถึงคือทะเลสาบใหญ่สุดในไทย
รอไอ้เนี่ยนะ
อืมเออก็คือทะเลสาบสงขลา
เออ
แบบมันมีแบบ
คือแบบคุณเห็นในแผนที่อะแบบอืมมันจะเป็นแหว่งแหว่งนะ
อืม เดี๋ยวอินเสิร์ตแผนที่ให้ดู ปิ๊ง ทะเลสาบสงขลาก็อย่างที่ว่าเป็นทะเลสาบแบบใหญ่สุดในประเทศไทยใช่ป่ะอืมแล้วก็จริงๆโซนเนี้ยมันก็มีอะไรน่าสนใจมากกว่านั้นหลายอย่างเช่นเออเห็นภูเขาข้างหลังไหมภูเขาลูกข้างหลังอ่ะ
อ่าครับผม
มันมีแบบเมืองเมืองเก่าสงขลา
อุ้ย
เออแล้วเขากำลังจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเว้ย
อุ้ย โอ้
เออก็คือจะเห็นได้ว่า มันมีความแบบเขาเรียกว่ามีพลวัตทางสังคมมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วทีเนี้ยแต่จริงๆคือที่พามาที่เนี้ยเพราะว่าอย่างนี้เว้ยเหมือนทะเลสาบสงขลามันเป็นแบบเป็นตัวแทนของสงขลาได้ดีอ่ะ
อ่าครับผม
เออเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้ก็เราก็อยู่กับสะพานที่ยาวสุดในไทยด้วยสะพานข้ามน้ำอะนะแม่น้ำทางด่วนเนี่ยสะพานติณสูลานนท์กูว่ามุมนี้ก็เลยน่าจะเป็นมุมที่สวยแล้วก็เดี๋ยวพระอาทิตย์มันใกล้จะพ้นขอบเขาแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวถ่ายรูปกันเลยดีกว่า
อ๋อ เออ
<laughs> ว้าวเป็นทะเลสาบที่สวยงามเหมือนกันเนี่ย ดูสิ นี่ครับน้องวอร์มกำลังจะแปลงร่างถือมาทั้งกระเป๋าเลย
ถือมาทำเหี้ยกระเป๋า
แต่มันก็ตกมีปัญหาอีก
ตกคำพริเฮ้ยเฮ้ยพระอาทิตย์จะพ้นแล้วขอบฟ้าแล้ว มามามา เดี๋ยวลองมันพ้นปุ๊บเราก็จ้ำบะมันเลย
เริ่มปฏิบัติการถ่ายรูปแล้วคอนเซปต์ภาพ พระอาทิตย์ขึ้นที่สงขลา <laughs> มา
เฮ้ยเฮ้ยพระอาทิตย์โผล่แล้ว
อุ้ยชื่อมันเบสิกไปเปล่า
พระอาทิตย์โผล่แล้ว
อู้ เนี่ยเนี่ยฮะ ว้าว
ก็โอเคนะ
โอเค โอเคแล้วรูปรวมเลยไปเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นการถ่ายรูปรวมที่จังหวัดสงขลาจังหวัดแห่งอะไรนะครับไก่ทอดหาดใหญ
อ๋อ
่ เข้าไปมึงต้องเข้าเข้าใกล้อีก อันนี้อันนี้ดี เหมือนมึงลากกูมาตั้งแต่เช้าอะ
เดี๋ยวค่อยๆขับขึ้นไปเรื่อยๆแต่วันนี้ มึงขับรถได้ไหมเนี่ย
ทำไมวะ
ทั้งวัน
ทำไมอ่ะ
เพราะกลางคืนจะเป็นเวลาของกู It's morbin time
<laughs> หมอบินค่ะ
วันนี้กูจะพักผ่อนทั้งวันแล้วกลางคืนกูจะดีด กูจะแดกมัทฉะเพิ่มช็อตตอนหกโมงเย็น
แล้วกูฝากชีวิตไว้กับมึงตอนคืนได้ด้วยเหรอ
ฮะ
กูฝากชีวิตไว้กับมึงได้เหรอได้เหรอ
กูอะขับทั้งวันยังได้เข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
ไอ้ควาย
ไป ทุกคนกลับไปกลับไปพักผ่อนฉลองกันนิดหน่อยกันก่อนกลับไปนอนก่อน เดี๋ยววันนี้ลุยต่ออีกสองจังหวัดแล้วก็จบละ ภาคใต้เจอกัน บ๊ายบาย อยากก็ได้ไงอยากเล่นทะเล
ทะเลหรือน้ำตก
ทะเลเอาทะเล
ทำไมทะเล
พวกกูชอบทะเล
แล้วมึงเล่นทะเลหาพ่อมึงอะ
เอ้า
เดี๋ยวเรา กลับไปนอนต่อสักงีบให้ปลายไปนอน แต่ผมไม่นอนหรอกนะว่าผมจะไปขี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป เก็บของเตรียมตัวแล้วก็ไปกินข้าวกันแบบชิวๆดีกว่า ฮะ
กลับรถไง
มันก็หมุนพวงมาลัยเยอะๆมันก็กลับได้ละ
ไอ้หว แล้วเราก็จะเก็บภาคใต้หมดแล้วเว้ย หมดสิ้นสักที ก็อีวอร์มอีก
เหรอวะมันไปทำอะไรเนี่ย
เออไม่ทำอะไรวะ
หรือว่า หรือว่าอยู่กับกกแล้วก็อาจจะ จูจีกัน
ไปงั้นเราไปเคาะมันเลยดีกว่า
ไป
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
เชี่ยหรือว่าเขากำลังจะจีจูนกันจริงๆวะ
เอาสวัสดีครับ
เฮียเนี่ย
วันนี้ครับเราจะไปเดินทางกันต่อนะเพิ่งผมเข้าไปนอนมาวันนี้ผมดีดเต็มที่เลย
อืมเดี๋ยว นี่กูไม่รู้กูจะทักอะไรเลยเนี่ยนี่ชุดอะไรวะเนี่ยครับคุณบอม
นี่คือชุดเอ่อชุดเที่ยวครับ แต่ตอนแรกว่าจะไปกินข้าวแต่ร้านปิดไปแล้วครับเพราะว่าก็เพิ่งตื่นไง
โอ้ย
เดี๋ยวไปกินข้าวประตูมีกรคนคอนมีปืน วันนี้เหลือแค่สองจังหวัดเองของภาคใต้ก็คือจังหวัด พัทลุงกับนครศรีธรรมราช อืมแต่ก่อนเราจะไปสองจังหวัดนี้เราจะไปจังหวัดเชียงรายก่อนนะฮะ อืม เฮ้ยอันนี้ต้องเข้าแอค Changman กันนะครับมันจะมันจะมีสถานที่ที่ผมบันทึกไว้โผล่ขึ้นมามันโผล่ขึ้นมาแล้วเอ้ยนี่สถานที่แรกที่เราไปมันอยู่ตรงนี้เฮ้ยนิดไปเดี๋ยว เอาไปน้องเอาไปขับไปขับไป
โอ้ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ
อืม กูเก็บโควต้าไว้ให้มัจฉาเพิ่มช็อตสามช็อตเพราะว่าคืนนี้เราจะขับรถข้ามคืนกันไปถึงปุ๊บถ่ายเลยเฮียเดี๋ยวพวกมึงก็นอน
ว่า
กันให้อิ่ม นี่ตอนนี้ครับสะพานติณสูลานนท์สะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยข้ามน้ำมานะ บ๊ายบายสงขลา
เจอยัง
แล้วไป
ไป
บ๊ายบายเขารูปช้าง ไปไปเดี๋ยวตอนนี้จะผ่านสะพานสวยมากที่หนึ่ง
โอ้ว้าว
เฮ้ย
สวนระวังรถสวนระวังรถสวน
ควายน้ำ บอกทีว่าไม่ได้ทำกล้องตก สวัสดีครับนี่คือจังหวัดที่ยี่สิบเจ็ดคือจังหวัดพัทลุงอันดับแรกเรามาอันล็อกจังหวัดกันดีกว่า พี่ครับ จังหวัดพัทลุงอยู่ตรงนี้นี่พัทลุงพัทลุงไหน ขูดเลยมา
มา
เรียบร้อยนี่ครับ
ทำการ unlock พัทลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พัทลุงโอ้เป็นเป็นรูปหนังตะลุงเหลือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ ไอ้ยทำไมกูต้องพูดสำเนียงใต้ด้วยวะ
<laughs> เออ
เหลือนครศรีธรรมราชจังหวัดเดียวครับแต่ว่านะครับที่พัทลุงโอเค
เออ มาเดี๋ยวมาพูดถึงพัทลุงกันดีกว่าเป็นไงจังหวัดนี้
โอ้ย
ผมผมไม่เคยมาเลยเนี่ย
พัทลุงเนี่ยเป็นจังหวัดเอ่อภาคใต้ที่ไม่มีทะเลนะครับ
เหรอวะ
ไม่ไม่ไม่มีแบบทะเลแบบทะเลเปิดอะทะเลเขาเรียกว่าอะไรอะทะเลน้ำเค็มอะ อืม
เออ
โอ้ shit
ตื้อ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 
ตื้อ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 
ตื้อ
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 spider sense ว่ะ
เฮ้ยนี่นายทำได้ไงเนี่ย
พัทพัท พัทลุงนี่เป็นจังหวัดที่แบบไม่มีทางเปิดทะเลแต่ว่ามีทะเลน้อยเขาเรียกเรียกว่าทะเลน้อยมั้ง
เหมือนเมียน้อยอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ
กับทะเลสาบสงขลามันไม่ใช่ทะเลแบบน้ำเค็มอ่ะเป็นทะเลสาบแบบสามน้ำอ่ะน้ำจืดน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม
อืมก็คือไม่ไม่ เออก็คือไม่มีทะเลหลวง
เออ ใช่ใช่
ใช่
ก็เลยมีทะเลน้อยแทน
ทะเลน้อย
อืม
เพราะว่าผมเห็นแมปตอนผมขับรถมาโดนสงขลาปิดทางออกทะเลหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าที่เนี่ย story ที่กูอยากพามาถ่ายที่เนี่ยเพราะว่าหนึ่ง story ที่นี่คือนี่คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแห่งแรกของประเทศไทยเว้ย
ฮะอันนี้ที่แรกเหรอ
โอ้
ใช่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยคือที่แรกแล้วนอกจากมันเขตห้ามล่าสัตว์ป่าที่แรกยังเป็นเขาเรียกว่า Ramsar site ไอพื้นที่ชุ่มน้ำนานาชาติอะเหมือนที่ดอนหอยหลอดอะที่เราไปอะ
อืม
อืม
ที่เนี่ยคือที่แรกของประเทศไทยเหมือนกัน
โอ
อืม
โอ้
้
อืมอันนี้
double แรกเลย
ใช่ double แรกเพราะนั้นทะเลน้อยเนี่ยคือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าแหล่งพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญมากที่หนึ่งของไทยแล้ววิวสวยมากแล้วก็แบบ กูกูมาที่เนี่ยหลายครั้งมากเลยนะ
โห
อาจจะ มาภาคใต้แทบทุกครั้งที่มากับครอบครัวก็จะมาแวะมาที่นี่ตลอดอะ เคยมาแบบมานอนอยู่ริมทะเลน้อยก็เคยดูแบบความ เขาเรียกว่าสุดลูกหูลูกตาของมันอะ
เออ
มันแบบ มันเหมือนเป็นทะเลที่มันไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปจบตรงไหน
อืมคุณดูฉากแค่เนี่ยอาจจะแบบมันยังดูเป็นแค่บึงเฉยๆนะ
อืมแต่ว่าถ้าไปดูช็อตโดรนเมื่อกี้คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่บึงธรรมดาแต่แม่งคือแบบสวยสัสอะ
เออ เออ
เอาช็อตโดรนไปดู ปิ้ง จาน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 าบิจูเบเบ
Baby, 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 could be,
เบเบ
baby. เป็นไงล่ะมึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องเลือกเพลงเองด้วยพวกกูเลือกให้ละ
ก็
ขอบคุณมากเลือกเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย
โอเคงั้นไป
เราไปเริ่มถ่ายรูปกันดีกว่านะไง
โอเคมา
เออ
งั้นถ่ายแม่งตอนนี้แหละว่าองค์ประกอบดีโอเค
โอเค
เออ
ไป
ไม่ไปวะ
ไปถ่ายรูปเลยดีกว่า
ไป แปลงร่างซะเหลืออีกสิบหกนาทีเดี๋ยวเราจะไปเริ่มให้วอร์มถ่ายรูปกัน สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เฮ้ยกูชอบอ่ะเฮ้ยกูชอบคอนเซ็ปต์นี้มากเลย <laughs> มึงดูดิ มึงดูดิมันแม่งมันเหมือน
ไอ้เหี้ยมันไม่มีขาเลย
ศิลปะแนวไอ้เนี่ยไอ้ realism อ่ะ
คอนเซปต์ที่นี่นะ คือที่เนี้ยมันเป็นสถานที่ตอนกูมาเที่ยวตอนเด็กๆอ่ะที่กูรู้สึกกูจำได้เยอะมากเลยแล้วกูก็มากระโดดบ้าๆบอๆแถวเนี้ย
อุ้ยงั้นคุณต้องทำแบบนั้นอีกรอบ
สอง
โอ้ ถึงมือเขาอ่ะ
โอ้โห ทำไมไม่เห็น
ปัญญาอ่อน
ไป
เราจะได้ไปเที่ยววันที่
เออจะได้ไปเล่นน้ำตกไปไป
โอ้ยเขาอยากเล่นทะเล
มึงจะเล่นทะเลหาพ่อมึงไงเฮีย
ไปไปกันต่อที่นครศรีอะ นี่นะครับแล้วก็กำลังออกจากพัทลุง แล้วก็ไปไหนครับคุณวอร์ม
นครศรีธรรมราช
ไปทำอะไรครับ
ไป เล่นน้ำ
มึงจะได้เล่นน้ำแล้วไอเตอร์ ตึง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 
ตึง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 ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับคุณปลาย
อยู่นครศรีครับนครศรีธรรมราช
อุ้ย
รอข้าว
เคงอ่ะ
แล้วคนขับรถไปไหน
นี่ครับสภาพพี่ฮานของเรา อืมนี่คือขาหมูหนังล้วนนะครับผม ส่วนนี้ก็คือ ขาหมูปกติของคุณปลายนะครับอืมและนี่ก็คือ ขาหมู หนังล้วน โอ้โหคือสั่ง
มึงต้องเนื้อล้วนไม่ใช่เหรอ
เออคือสั่งสามคนนี้ไม่เหมือนกันสักคนเลยนะครับทั้งที่เป็นข้าวขาหมู
กินข้าวกันดีกว่าจะได้ไปถ่ายรูป จังหวัดสุดท้ายของภาคใต้แล้วใช่ไหม อืมดีใจไหม จะหมดภาคใต้แล้วสิ
ดีใจ โคตรไกล
<laughs> แต่แต่ถ่ายเสร็จมันก็ไม่จบไง เพราะว่ามัน มันยังมีการเดินทางอันแสนยาวนานอยู่ ป่ะเรารีบไปกันเลยดีกว่านะไง
ไปกันต่อ เก้านาที อีกไม่ถึงเก้านาทีด้วยซ้ำ
อืม
โอ้ย
รอให้กินข้าวเสร็จแล้วเรามีพลังในการใช้ชีวิตต่อ
แต่เขาไม่มีได้มั้งอ่ะ
ไม่มีหาพ่อมึงไง
เย่ทำอะไรก็โดนด่าหมดเลย ไปกันเถอะเนี่ย
น้ำตกที่กูจะพาพวกมึงไป
น้ำตกกระโรมนะ
กระโรมกระโรม
อุทยานแห่งชาติเขาหลวง ว้าวขับรถอีกสองนาทีก็ถึงแล้วไปกันครับ
จอดครับจอด
แล้วถ้ากูไม่จอดล่ะ
เดี๋ยวตั้งยนที่บาวจะตั้งยน
อะไรนะครับ
ปิดการท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อปิดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าฝนตกเส้นทางมันลื่น
อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวถนนมันลื่น
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปเกิดอุบัติเหตุได้
อ๋อ
กลับรถสามแยกด้านหน้านะคะ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ไอ้เหี้ย กูมาสามรอบเหตุผลนี้ทุกรอบเลย นี่อันนี้รอบที่สามที่กูตั้งใจมาน้ำตกนี้นะ แล้วกูมาทุกรอบแม่งเหตุผลนี้ทุกรอบเลยคือ ฝนตกลมแรง
Holy shit เฮียมัน โอ้โห เออสองร้อยห้าสิบเมตรอะ
ขับรถขึ้นเขามาครึ่งชั่วโมง
แซดเลยครับทุกคน
ไอ้เหี้ยแม่งปิดอย่างแบดกูแซดไม่ทันเลย
เออ
กูว่ากูก็มาฤดูกาลที่มัน ไม่ใช่หน้าฝนภาคใต้นะ จริงๆนครศรีธรรมราชเนี่ยก็มีที่เที่ยวเยอะเนาะ ที่เที่ยวสวยเยอะมากแล้วก็มีแบบสถานที่ธรรมชาติที่มัน story เยอะ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแผนไปบ้านใกล้ๆกันครับ
บ้านอะไรครับ
บ้านคีรีวงศ์ครับ ที่นี่เขาเคลมว่าเป็นสถานที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มันน่าจะมีมุมถ่ายรูปดีๆอยู่นะ เดี๋ยวพาไปเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไปทำภารกิจ
สักพักนี้หมู่บ้านปิด หมายถึงหมายถึงปิดทั้งหมู่บ้านเลยแบบโอ้ย
งั้นเราก็จะสวยไว้ข้างใน
โอ้ยลมแรงมือเกินไปกูไม่อยู่แล้วปิดหมู่บ้านแม่ง
ลาออกจากหมู่บ้าน
แล้วก็ไปนอนอยู่ไอ้เนี่ยกรีนวิวรีสอร์ทหมด หมู่บ้านคีรีวงศ์
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูว่าอากาศดีไหมลองสูดเข้าไปดู
เออไป ไหนลองดูสิ
โอ้โห เสียงโคตรก้องอ่ะ
นี่คือจังหวัดสุดท้ายของภาคใต้ครับเป็นจังหวัดที่ เท่าไหร่วะ ยี่สิบเจ็ดมั้ง และช่วงนี้ก็เป็นช่วงอันล็อกจังหวัดมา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 เอาแผนที่มา
ไหนว่าแผนที่อืม มา
มาเปิดมาเลย
มาเปิดเลยดีกว่า มามาเปิดกันเลยดีกว่า อ่ะ
โอ้โหไหนโชว์นี้เหลือจังหวัดเดียวเนี่ยภาคใต้มา เราก็มา ทำการขูดเลย
ทุกคนเราเก็บภาคใต้หมดแล้ว
ตอนนี้พิเศษมากคือเรา เก็บภาคใต้และภาคตอนออกหมดแล้วโอ้ว้าว
เราได้ด้ามขวานของประเทศไทยแล้วเนี่ยตอนนี้
งั้นเราก็ไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่า
ก่อนที่จะไปถ่ายรูปครับผมอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงเลือกที่นี่ครับ
อ๋อที่นี่เหรอ
อืม
ก็จริงๆอย่างที่ว่าเมื่อกี้เราไปน้ำตกกระโลมของอุทยานแห่งชาติเขาหลวงใช่ป่ะ
แล้วก็กระโลมของแท้
อืม
แล้วมันกระโลมเลยมั้งคือนครเป็นจังหวัดที่กว้างมากนะแบบมันจะไปแต่ละที่มันมีแบบ
เลยครับ
story เยอะเหมือนกัน
อ่า
มี story มีอะไรดีเยอะแต่ที่เนี้ย กูเลยเอางั้นมาคีรีวงศ์แล้วกันคีรีวงศ์เนี่ยมาเป็นหมู่บ้านที่กูมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะพ่อพามาใช่ป่ะ มาแบบมาเที่ยวมานอนแบบโฮมสเตย์แถวเนี้ย
อุ้ย
กูก็มาบ่อยมาบ่อยมากแบบเออเห็นความเปลี่ยนแปลงเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาก็เปลี่ยนแปลงยังไงใช่ป่ะแล้วที่นี่ก็ยังเป็น
อืม
เอ่อจุดเริ่มต้นเดินไปเขาหลวงนครศรีธรรมราชก็คือเป็นต้นทางอ่ะขึ้นไปจุดสูงสุดของภาคใต้ที่แบบผมเคยมาแล้วก็เคยทำคลิปลงในช่อง Changman ไป ใน insert รูปเขาหลวงดิ
insert อะไรเยอะแยะวะ
ที่คิดว่าจะถ่ายก็คงจะเป็นตรงเนี่ยสะพานแขวนบ้านคีรีวงศ์
อืม
ถ่ายขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างงี้เนาะ ไป
ฉะนั้นก็ แปลงร่างก็ไปถ่ายรูปกันซะไอ้หำ
เออ
จริงอ่ะ
ไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยดีกว่า
ไปเตอร์เราไปหามุมกันเถอะ
ไปครับผม
โอ้ยช็อตไปอย่างงี้ก็เท่ดีว่ะเดี๋ยวมายืนบนสะพานตรงนี้ไป มาอยู่นี่ มามาอยู่นี่มึงพูดไม่ได้ยินหรอก โอ้โหหนึ่งสองนั่นแหละหนึ่งสอง ไปละเราอะไปนี่ว่า ไหนมองมองมองเขามองฝั่งขวามองขวามือ
เดี๋ยวดูซิ โอ้โห ยังไม่ได้ดู
ก็ไม่เหมือนเธอเป็นวัยเด็กนั่งชิงช้านอนเล่นที่คีรีวงศ์เหมือนเธอกลับมา ย้อนอดีตอีกครั้ง
ไม่เห็นได้ feel สะพานแขวนที่งบ
คอนเซปต์ภาพประมาณนั้นง่ะ
เฮ้ยได้ feel ใหม่วะ ของทุกรูปที่ถ่ายมา
นี่นะครับวัยรุ่นเทสดียืนถือต้นไม้กลางเออกลุ่มบ้านคีรีวงศ์อากาศดีแล้วก็ใส่เสื้อเทสนะครับรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ครับผมตอนนี้ผมก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังของธรรมชาตินะครับผมที่เข้ามาไหลเวียนอยู่ในตัวผมนะครับผมแล้วผมแบบรู้สึกว่าแบบผมได้เป็นแบบส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะครับฟูแล้วผมอ่ะก็อยากที่จะแบบไปดริปกาแฟแล้วก็ใส่ชุดแบบวินเทจวินเทจแล้วก็แบบเข้าไปนั่งอยู่ในสภาพอากาศแวดล้อมแบบนั้นมากเลยนะฮะฟูแล้วผมก็จะแบบเปิดเพลงของ The Weeknd เขาคลอไปกับการลง ไอ จี Story ของผมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนมี taste มากเลยครับฟู
เคียงอ่ะ <laughs> เคียงอ่ะ เคียง ไปไปไปเสพบรรยากาศหน่อยไป ไหนวันนี้ก็หมดละ
อุ้ย
วันนี้คุณคุณทำแฮตทริกเคลียร์ภาคใต้หมดแล้วนะเนี่ย
ทำได้แล้วเหรอครับ
ใช่ทำได้แล้วครับ
ทำได้แล้ว
แต่มันยังเหลือเยอะครับ อันนี้ครับเขาก็เขาก็ไปเสพบรรยากาศของเขานะครับส่วนผมเนี่ยผมก็จะลงไปเล่นน้ำตก ดีกว่า
นะครับ จริงๆ วันนี้เราก็เสร็จภาคใต้แล้ว แต่ว่าวันนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำที่จำเป็นต้องทำคือ เราต้องขับรถข้ามคืนไปภาคต่อไป เพื่อเป็นการประหยัดเวลา แล้วพรุ่งนี้เราก็ใส่กันต่อเลย ภาคใต้ครั้งแรกของคุณคุณรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าแบบเป็นสถานที่ที่มีธรรมชาติที่เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์กว่าที่คิดเยอะมากเลยนะครับคุณวอม
อือฮึ
เป็นภาคที่เรียกได้ว่าฝนตกทั้งฤดูกาลของมันเลยดีกว่า พอเข้ามาจริงๆนี่ก็มันก็เป็นรสชาติใหม่อย่างหนึ่งนะครับ
เฮ้ยนี่คือสิ่งที่คุณเรียนรู้จากภาคใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็ได้ไปในสถานที่หลายที่นะครับที่เราเคยเห็นแต่ในภาพอะแต่พอมาเจอจริงๆนี่ผมบอกเลยว่าแบบมัน stunning มากมันตราตรึงมากหลายๆที่นะครับผม
เช่นเช่นที่ไหนบ้างครับ
เอออย่างเช่นที่กระบี่ครับผมที่กระบี่นี่ก็โอ้โหที่เป็นภูเขาแล้วก็เป็นเหมือนแบบเออเป็นบึงอะไรแบบนี้แล้วก็
อ๋อ อืม
ที่นราธิวาสอย่างเงี้ยไอ้ตรงป่าพุอะ
อ่า
โอ้โห ผมชอบมากคือตรงนั้นน่ะแม่งคือแบบ เชี่ยแม่งมันคือเหมือนมันคืองานศิลปะเลยอ่ะ
อืม
มันเหมือนแบบงานภาพของ งานภาพของจอห์นเอเวอเรสต์อะครับผม
เฮ้ยจอห์นเอเวอเรสต์
เออ คือใครรู้ไหมครับคุณวอร์มถ้าถ้าพูดชื่อ
ใครวะ
คุณอาจจะไม่รู้จักครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้
ปิง
นี่ เป็นคนวาดงานที่ชื่อว่าโอฟิเลียนะครับผม
insert ขึ้นมาปิ้งไหนเนี่ยแล้วไอ้ไอ้เฮียนั่นเป็นอะไรนะ อ่ะให้คุณเลือกนะ
เออ
top three หรือว่าแบบสถานที่ชอบที่สุดของภาคใต้เลยแล้วกันชอบที่ไหน
โอ้โหภาคใต้เหรออ่ะเอาให้เลือกสามที่อ่ะ
อ่า
อ่ะมีกระบี่ที่หนึ่งละ
อ่ากระบี่โอเค
แล้วก็มีนราธิวาสและที่ผมบอกป่าพุแล้วก็อีกที่หนึ่งโอ้โห
อ่า อ่าฮะ
ที่ไหนดีวะ <laughs> เริ่มกูเริ่มลืมลืมแล้วเออ อ่ะผมให้ที่สตูลแล้วกัน
อ่าเกาะเพตราอ่า
อ่าที่เป็น เออเกาะผีสาเพราะว่ามันเป็นแบบอื้อหือมันมันมันเป็นอุทยานแบบเล็กๆอ่ะที่มันมีเกาะแบบเกาะรอบๆอ่ะ
อืม
เออแล้วผมรู้สึกว่ามันภาคใต้ดีอะครับผม
อืม
เออได้เห็นแบบผู้คนแบบเดินผ่านไปมาเยอะ
อือฮึ
เออ
โอเค
ประมาณนี้แล้วกัน
นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งภาคใต้ครั้งแรกของคุณเตอร์นะครับ
<laughs> อ่า
แต่ว่าภาคต่อไปผมจะพาไปไหน เดี๋ยวคุณวันนี้คุณนอนแล้วคุณตื่นขึ้นมาคุณก็จะ <gasps> จริงๆมันคือภาคกลางนะครับแต่ว่าเพื่อความตื่นเต้นผมจะไม่
โอ้
spoil อะไรทั้งสิ้น
holy shit
งั้นวันนี้ เราก็ปิดจบภาคใต้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็เป็นภาคหนึ่งที่มหัศจรรย์มากของประเทศไทย มีทั้งภูเขา น้ำตกชายหาดเกาะที่มัน ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดที่หนึ่งของไทย แต่ว่านี่แค่ภาคใต้ครับ ประเทศไทยมันยังมีอีกที่เรายังไม่ได้ไปอีกสามภาคสี่ภาค วันนี้เราก็เลยเพื่อประหยัดเวลา แล้วก็เพื่อให้แผนมันเป็นไปตามที่วางไว้ เราจำเป็นที่จะต้องขับรถกลับไปภาคต่อไป ซึ่งก็ต้องขับรถกลางคืนครับ แล้วก็เดี๋ยว ไอ้ปลายให้มันขับจนมันง่วงแล้วเดี๋ยวผมจะรับช่วงต่อตอนนี้ผมก็ชาร์จพลังไว้ก่อน <laughs> ไปวันนี้ไปขับรถไป กันต่อดีกว่า ไปกันงะ
ไป
นี่ครับเซ็นทรัล ครั้งแรกครับกับความเจริญ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เซ็นทรัลสุราษฎร์จากการขับรถมาสองชั่วโมงกว่าจากอะไรวะนครศรี
อืม
และนี่นะครับน่าจะเป็นที่พักที่พักผ่อน กินข้าวก่อนที่จะเดินทางไกลมากกว่านี้
นี่แค่พักผ่อนเองเหรอวะ
เออ
กูนึกว่าเราจะได้ไปพักที่โรงแรมเซ็นทาราที่เซ็นทรัล
เป็นไงหลับสบายกันไหมเนี่ยฮะ หลับสบายกันไหม
หลับอยู่อ่ะ
หลับอยู่ไง
เขาก็หลับเหมือนกันไง
หลับ <laughs> เยี่ยมมาถึงนี่ได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างในเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์ที่เราจะได้เดินห้าง ห้างห้างมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ อร่อยไหม น้องวอร์ม เวลาว่างก็มาเดินท็อปเล่นนะ เพราะว่าไม่ได้เจอ ห้างสรรพสินค้ามานานครั้งล่าสุดที่กูเดินกับมึงคือเดินหากระสุนปืนใหญ่นั่นแหละ
บุย
ผมว่าเดี๋ยวผมลองให้ นี่ ฮอกไกโด
ไปกันต่อ
เฮ้ยมันมันเปิดเครื่องไว้แล้ว
อย่าบอกนะว่า ถ่ายมาแล้วสองชั่วโมง
จริงไหมเนี่ยเชี่ย
มึงดูคลิปล่าสุดดิ โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเล้าอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คลิปเดียวกี่จิกวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอันนี้ดีนะเว้ยเผื่อแบบเมื่อกี้มีคนมาทุบกระจกเราเห็นพอดีเลยแหละไปเดี๋ยวไปเติมลมยางครับเพราะว่าเราวิ่งมากี่พันโลแล้วตอนนี้
สามพันเก้าสามพันแปด
อุ้ยวิ่งมาแสนโลแล้วเหรอ
สามพันแปด
อ๋อ
โอ้
หยักหยักสามพันแปด
ถึงที่หมายของผมละโอ้โหอะไรวะเนี่ย ถูก ห้อมล้อมไปด้วยรถใหญ่ หลังจากขับรถมาสองชั่วโมงของผมแล้ววันนี้ก็หมดเวรของผมสักทีนะฮะเราอยู่ที่ น่าจะประมาณระยองมั้ง
ระยองเหี้ยชุมพรชุมพร
เอ้ยระนองระนอง ชุมพรเหรอเข้าชุมพรเหรอเฮ้ยแสดงว่ากูนี่ นี่รอดจากสงขลาถึงชุมพรเลยนะเนี่ยสรุป รายได้วันนี้ครับผมซัดนัวนัวตั้งแต่สงขลายันชุมพรนะครับ ก็คือเกือบใต้สุด เกือบหลุดภาคใต้ไปแล้ว ที่เหลือผมคงต้องฝากคุณด้วยแล้วสินะ
อืม
จากภาคตะวัน
แต่มึงต้องลงไปถ่ายป้ายจังหวัดต่อไป
ต่อไปต่อไปอะไรวะ
ฮะ
ต่อไปคืออะไร
ไม่บอกมึงจะรู้ก็ตอนที่มึงตื่นขึ้นมา
เคก็ได้ไง
ฉี่ไง
งั้นเดี๋ยวผมว่าจะไปหาพลาสเตอร์มาแปะตัวเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแห้งกันโอเคไปเดี๋ยวไปพักสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ไอ้หำนี่ขับต่อละ นี่ ห้องอาบน้ำ ดูสภาพครับพร้อมอาบน้ำมาก
นี่ครับห้องอาบน้ำ แต่ว่าผมขี้เกียจตากผ้าเช็ดตัวก็เลย นี่ครับใช้อาบแห้งแทน งั้นอาบน้ำก่อน
สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้เราวิ่งมา สี่พัน กว่ากว่า สี่พัน กว่าโลละ สี่พันสามสิบสาม กิโล ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดชุมพร เดี๋ยวอีกประมาณแต่เช้าพอดีอ่ะ ก็จะถึงจังหวัดถัดไป ตอนนี้ก็เป็นเป็นขับรถของผมละ อืม แล้วก็จะปล่อยให้ เอ่อ co-pilot และ pilot ช่วงกลางวันได้ไปนอน แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำภารกิจต่อในตอนเช้า วันนี้จะเป็นวันที่หนักอีกวันหนึ่งเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยว ขับรถไปเรื่อยๆ ง่วงก็พัก อืม จนกว่าจะถึงจังหวัดถัดไป